สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กันใน Roblox นะครับ ซึ่งเราก็อยู่กันใน map ที่มีชื่อว่า Demon Fall นะครับ ซึ่งวันนี้เราก็จะมาเรียนปราณแล้วก็จะมารีวิวปราณกันนะครับ ปราณที่เราจะนำมารีวิวแล้วก็เรียนกันในวันนี้นะครับ นั่นก็คือปราณเพลิงนะครับ ก่อนที่เราจะไปดูคลิปนะครับ อย่าลืมกดไลค์ Subscribe ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับ ก็ถ้ากดกันแล้วไปดูคลิปกันเลยดีกว่าครับ โอเคนะครับ หลังจากที่ทุกคนกดไลค์กด Subscribe ให้ผมแล้ว เราก็ไปเริ่มดูวิธีการเรียนปราณกันเลยดีกว่าครับ ซึ่งขั้นตอนแรกให้เรามาหน้าหมู่บ้านของเมืองไฮยากาวะนะครับทุกคน ก็พอเรามาถึงหน้าหมู่บ้านแล้วนะ ให้เราวิ่ง วิ่งตามผมมาเลยนะครับทุกคน ก็ให้เรามาตรงทางแยกทางนี้นะครับ ให้เราเลี้ยวมาฝั่งซ้ายนะครับ แล้วก็ปีนขึ้นเลยนะครับ ซึ่งปราณเพลิงนะครับ ที่มันยากไม่ใช่อะไรนะครับ มันยากตรงที่ว่าเราจะต้องใช้ความสามารถในการปีนนะครับ ก็ให้เรา spacebar สองรอบเพื่อปีนนะครับ ทุกคน เดี๋ยวให้เราพอ spacebar ขึ้นมาตรงนั้นได้แล้วก็มาตรงนี้เลยนะทุกคน โดดๆตามผมมาแล้วกันนะทุกคน ถ้าดูไม่เข้าใจก็ เลื่อนไปดูใหม่นะทุกคน อ้าวผิดทาง ก็ให้เรามาทางนี้นะครับทุกคน เมื่อกี้ก็ผมไปผิดทางนะทุกคน ให้เรามาทางตรงนี้ ทางนี้ นี่ ก็ให้เรา spacebar สองรอบแล้วก็กด Q ด้วยนะครับทุกคน เพื่อไม่ตกนะ ซึ่งในมือถือผมก็ไม่รู้ว่าต้องทำไงนะ แต่ในคอมผมรู้นะ ให้ปีนขึ้นมาเลย ก็พอเราปีนมาถึงตรงนี้แล้วนะครับ ก็ให้เราวิ่งมาตรงตอกนี้เลยนะทุกคน ส่วนตรงนี้ก็ระมัดระวังกันหน่อยนะครับทุกคน เพราะมันเป็นทางน้ำแข็งนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าผมแนะนำให้เราให้เราปีนขึ้นมาอย่างนี้นะ แล้วก็ค่อยๆกดคลิก ค่อยๆกดค่อยๆกด A ไปเรื่อยๆนะทุกคน ไม่ไม่งั้นเดี๋ยวตัวเรามันไอ้นั่น เดี๋ยวตัวเรามันจะเขาเรียกว่ายังไงอ่ะ มันจะเกินและตกนะครับ ให้เราใจเย็นด้วยนะทุกคน นี่นี่ค่อยๆค่อยๆตรงนี้ก็ W ยาวเลยนะ โอเค แล้วก็ อุ้ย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 โอเค เกือบเกือบเกือบนะทุกคน ให้เราเห็นตรงนี้ไหมครับ เห็นตรงนี้ไหม ก็ให้เราโดดขึ้นตรงนี้นะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอเค ก็ให้เราอย่างนี้ อย่างนี้ โอเค ก็พอเรามาถึงตรงนี้แล้วนะครับ ให้เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปเอาของก่อนนะทุกคน ให้เราวิ่งมาตรงนี้เลยนะ นี่นี่นี่ ซึ่งวิธีเอาของที่จะเรียนรู้กับเคียวจูโร่ได้นะครับ ก็คือให้เรามาตรงนี้นะทุกคน นี่ให้เราลงมา แล้วก็จะมีบอสอยู่ตรงนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะขึ้นหน้าตาบอสไว้ให้นะทุกคน นี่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 บอสอยู่นี่ บอสอยู่นี่ ไม่ต้องขึ้นแล้ว ไม่ต้องขึ้นแล้ว โอ้ ก็จะเป็นบอสตัวนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะตีให้ดูด้วยนะครับ ว่าของมันจะเป็นชิ้นไหน อุ้ย ว้ายผมตายนะทุกคน เดี๋ยวตัดภาพมาให้ดูใหม่ โอเคนะทุกคน ตอนนี้หลังจากที่ผมพยายามสู้กับมัน แล้วมันก็ได้ตาย มันก็จะ drop เป็นเจ้าสิ่งสิ่งนี้นะทุกคน เดี๋ยวผมจะเก็บนะครับ แล้วก็จะให้ดูรูปมันนะครับ มันก็จะเป็นรูปประมาณนี้นะครับทุกคน เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูกันเลยดีกว่าว่า คือไปหาเรนโงคุตรงไหนนะทุกคน ก็ให้เราปีนขึ้นมาเลย นี่นะนี่นี่นี่ปีนขึ้นมา เอออุ้ยอุ้ยอุ้ยแป๊บนึงนะ เดี๋ยวผมพักรี stamina ก่อน โอเค นี่นี่ให้เราวิ่งขึ้นมาเลยนะทุกคน นี่นี่นี่ให้เราวิ่งขึ้นมาจนถึงตรงทางที่เราขึ้นมาแล้วทุกคน ทางตรงนี้นะ ให้เราวิ่งมาหาเรนโกคุ เรนโกคุจะอยู่ตรงฝั่งนี้นะทุกคน ให้เราปีนขึ้นมาอีกนิดนึง นี่นี่นี่โอเคนะครับทุกคน เรนโกคุก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ จะถือดาบเท่ๆตรงนี้นะทุกคน ก็ให้เรามาหาเรนโกคุที่นี่เลยนะครับทุกคน ก็พอเรามาหาเรนโกคุแล้วนะครับ ให้เราคุยกับเรนโกคุเลยนะครับ ซึ่งเรนโกคุจะขออย่างแรกของเราก็คือจะขอ Demon Horn นะยี่สิบอันนะทุกคน ก็ให้เราคุยกับเอ่อเรนโกคุไปเลยนะทุกคน จนมันให้มันจะให้เราส่งไอ้ demon อันนี้ให้มันนะทุกคน แล้วก็พอที่เราได้แล้วนะ พอเราได้แล้วก็ ให้เรามา เออเราก็จะได้ท่าแรกมานะทุกคน ก็ให้เรากด G เพื่อเพ่งเพ่งจิตรวบรวมปราณเลยนะทุกคน แล้วก็ใช้ท่าแรกเลยนะทุกคน แต่เดี๋ยวผมจะตัดมาอีกทีตอนที่ผมรีวิวนะทุกคน เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่า ก็โอเคนะครับ เดี๋ยวตอนนี้แล้วก็มาในขั้นตอนการรีวิวแล้วนะครับ ซึ่งก่อนที่เราจะรีวิวนะครับ ผมจะขอพูดถึงเกี่ยวกับ skill ของเจ้าเรนโกคุก่อนนะครับ skill ของปราณเพลิงนะครับ ก็จะมี ด้วยกันนะครับ ทั้งหมดห้า skill นะครับ ก็ ที่ผมมีหก skill นะครับ เพราะว่าผมเป็นตระกูลเรนโกคุนะครับ ก็ ถ้าเราเป็นตระกูลเรนโกคุเราก็จะได้ผมของเรนโกคุมานะครับ เดี๋ยวผมจะลองปิดผมเรนโกคุให้ทุกคนดูนะ โอเคนะ ก็ นี่นะ เดี๋ยวผมจะมาเริ่มรีวิวกันเลยดีกว่านะทุกคน ก็ถ้าเราเพ่งจิตรวบรวมปราณแล้วนะ แล้วชักดาบ ออกมา ดาบของเราก็จะเปลี่ยนเป็นดาบเพลิงนะครับ ก็จะเป็นดาบไฟอย่างนี้เลย ซึ่ง skill แต่ละ skill ของเรนโกคุนะครับ ค่อนข้างที่จะโกงเลยนะครับ หรือว่าปราณเพลิงนั่นแหละ ซึ่ง skill แรกนะครับ จะเป็นการ พุ่งไปข้างหน้านะครับ แล้วก็เหมือนเป็นการพุ่งแล้วก็ฟันไปข้างหน้านะครับ แล้วก็จะมีไฟติดอยู่ตรงข้างหลังแล้วด้วยนะครับ ซึ่งใช้เป็น skill ที่แบบว่าทิ้งแล้วก็ให้ศัตรูโดนไฟได้นะ ค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดู skill ต่อมากันเลยดีกว่า ซึ่ง skill ต่อมานะครับ เป็น skill ที่สองนะครับ จะเป็นการที่ว่าจะเป็นการฟันแล้วก็มีไฟออกไปนะครับ อย่างนี้นะครับทุกคน นี่ ซึ่งวงก็ไม่ได้กว้างมากนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็กว้างแหละทุกคน แต่ก็ไม่ได้กว้างมากนะครับ ในมุมมองผมนะ ส่วน skill ที่สามนะครับ จะเป็นการชักดาบแล้วก็ฟันขึ้นไปแล้วก็มีเพลิง ไม่ไม่ไม่เรียกว่าเพลิงดีกว่า มีไฟขึ้นมานะครับ ก็จะ ผมเพ่งจิตรวบรวมปราณให้ดูนะ นี่นี่นี่ก็จะเป็นการฟันขึ้นแล้วก็จะมีไฟขึ้นมาเป็น วงแบบนี้นะทุกคน ส่วน skill สุดท้าย เอ้ยไม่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 ก่อนจะไป skill สุดท้ายนะครับ เดี๋ยวเรามาดู skill สี่ดีกว่า นี่ skill สี่จะเป็นการเหมือนกับเป็นการเคาน์เตอร์นะทุกคน ก็เท่าที่ผมไปดูมาเหมือนกับว่าพอเรากดไปนะครับ แล้วถ้าเราโดนฟัน เราก็จะเคาน์เตอร์ศัตรูนะครับ ซึ่งผมก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันนะ เพราะผมไม่เคยโดนใครฟันมาก่อน ส่วน skill สุดท้ายแล้วนะครับ แต่ยังไม่ท้ายสุดนะทุกคนก็ จะเป็นการ นี่ เป็นการพุ่งไปข้างหน้าแล้วก็ใช้ดาบ เอ้ยไม่ดิ จะเป็นการพุ่งไปข้างหน้าแล้วก็ฟันไปข้างหน้านะครับ แล้วก็จะมีสิงโตออกมานะทุกคน ส่วน skill สุดท้ายที่เป็น skill ตระกูลโดยเฉพาะนะครับ ก็จะเป็น เป็น skill ที่เป็นการที่จะชาร์จดาบนะครับ เป็นการที่จะเอาดาบไว้ข้างหลัง แล้วก็จะเป็นการฟัน ฟันไปข้างหน้านะครับ เหมือนตอนที่เรนโกคุใช้ครั้งสุดท้ายก่อนที่จะสู้อาคาสะนะทุกคน นี่นี่นี่เป็นท่านี้เลย ซึ่งก็เพ่งจิตรวบรวมปราณค่อนข้างที่จะเยอะนะท่านี้ก็ชาร์จเลยนี่นี่จะเป็นการเอาดาบไปข้างหลังแล้วก็ชาร์จแล้วก็ปล่อยไปนะครับจะพุ่งไปไกลมากๆเลยนะทุกคน ซึ่งผมจะบอกเลยว่าไกลแทบๆได้ว่า เรียกว่าเอา skill สองกับ skill ห้ามารวมกันยังไปได้ไม่ถึงเลยนะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาดูกันใหม่นะครับในแต่ละ skill นะครับ นี่นะ skill แรกก็ ชักดาบฟันพุ่งไปข้างหน้าแล้วก็จะติดไฟตรงข้างหลังเรา ส่วน skill สองก็ชักดาบแล้วก็ฟันไฟออกไปอย่างนี้ ส่วน skill สามก็ ชักดาบแล้วก็ฟันขึ้นข้างบนนะครับ skill ที่สี่ก็จะเป็นการเคาน์เตอร์นะทุกคนเป็นการชาร์จอย่างนี้แล้วก็ถ้าโดนฟันก็จะเคาน์เตอร์ ส่วน skill ที่ห้ายังไม่ cooldown นะครับรอ cooldown ก่อนโอเค cooldown เลยพูดปุ๊บ cooldown เลยนะครับ ซึ่ง skill ที่ห้าก็จะชาร์จไว้แล้วก็พุ่งไปข้างหน้าแล้วก็ฟันไปข้างหน้าด้วย ซึ่ง skill ที่หกก็รีวิวอีกครั้งไม่ได้เพราะ cooldown ค่อนข้างที่จะนานมากๆเลย ก็เอาเป็นว่าก็มีเท่านี้นะครับสำหรับ skill ของเรนโกคุทุก skill นะครับณปัจจุบันนี้นะทุกคนแล้วก็ไม่น่าจะมีข่าวข่าวในการอัปเดตใหม่ของเรนโกคุนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ ขอตัวลากันไปก่อนนะครับซึ่งก่อนที่จะจากกันไปอย่าลืมกดไลค์ subscribe ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับก็ถ้ากดกันแล้วก็ขอบคุณครับ